ฉากเล่าเรื่อง ดอนหมู่บ้านเก่า พีและพัดเพื่อนของเขากลับมาบ้านเกิดของแม่พีทั้งครอบครัวเหลือเขาเพียงคนเดียวหมู่บ้านที่เคยเจริญเหลือเพียงซากบ้านร้างกลุ่มผู้คนทยอยอพยพออกไปเกือบหมดแล้วเหลือแค่ยายคำหญิงชราที่ยังไม่ได้ย้ายออกไป ยายคำบอกกับพีว่าอย่าเข้าไป ดอนหมู่บ้านเก่านะเจ้าควรรีบรีบขายที่แล้วกลับออกไปซะ พีรู้สึกแปลกๆแต่ก็ไม่เชื่อคิดว่ายายหลอกขายที่เพียงเท่านั้น คืนนั้นเองพีได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องเล่นเบาๆลอยมาตามสายลมเขาตื่นขึ้นและเห็นร่างเด็กหญิงยืนอยู่ไกลๆที่ปลายทางเข้าไปในดอนบ้านเก่านั้น พีแอบสงสัยไม่ไหว ด้วยความอยากรู้จึงตัดสินใจ เดินเข้าไปสำรวจดอนหมู่บ้านเก่าเขาพบซากวัดร้างและศาลเจ้าเก่าๆที่มีผ้ายันขาดล้อมรอบหลุมหลุมหนึ่งอยู่ข้างๆภายในศาลเจ้าพีพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งข้างในเขียนไว้ว่าเกิดโรคระบาดเมื่อ20 ปีที่แล้วชาวบ้านพากันล้มตายและเด็กหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ยายคำ ได้พูดกับพัดเพื่อนของพียายบอกว่าเด็กหญิงที่พีได้เห็นนั้นคงเป็นวิญญาณของแก้วเด็กคนสุดท้ายของหมู่บ้านนี้ที่ตายจากโรคระบาดศพของเธอไม่เคยถูกเผาและดวงวิญญาณยังอยู่ที่นี่ พีต้องการที่จะช่วยส่งดวงวิญญาณของแก้วเขาได้ขุดเอาร่างของเธอจากข้างๆศาลเจ้ามาประกอบพิธีเผาส่งดวงวิญญาณอยู่ในวัดร้าง หลังเสร็จสิ้นพิธีเผาร่างแก้ว เขารู้สึกได้ว่าหมู่บ้านเก่ากลับมาสงบอีกครั้ง พีเห็นร่างเงาของแก้วยืนอยู่ริมดอน ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มที่อ่อนโยน พีได้รู้ว่าแม้กาลเวลาจะผ่านไป แต่เรื่องราวในอดีตยังคงหลงเหลืออยู่ ความอาฆาตที่เกิดจากการถูกทอดทิ้ง สามารถถูกปลดปล่อยได้ด้วยความเมตตาของตัวเรา
ฉากเล่าเรื่อง